อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องเดือนสกาว Channel แล้วก็ สายฟ้าพารวย โอ้กล่องสายฟ้ามันคือเป็นแบบนั้นวะ นะฮะ อันนี้เอาโซ่ฟ้าไว้อยู่ข้างนอกนะคะ ก็คือวันที่27จะมีการ บวงสรวงนะคะ แล้วก็ คือจะสันจากหันบ้านแล้วก็สี บวงสรวงปูนะไหว้ปู ปกติก็สิไหว้ทุกปีแต่ว่า มาเฮ็ดเฮียนใหม่ อยู่นี่ก็คือ เพิ่งมาเริ่มต้นปีเมื่อกี้นี่ได้เฮ็ดบ้านใหม่ขึ้นมา ก็ยังบ่ทันได้บวงสรวงปู่จักเที่ยนะคะท่านผู้ชมก็มีบวงสรวงธรรมดา แต่ว่ามารอบนี้มันมีบ้านเป็นของเจ้าของแล้วก็เลยอยากจะบวงสรวงไปทุกปีนะคะฮอดรอบจังหวะรอบนะคะเนาะแต่ว่ามีปู่หนุนนำอยู่ก็เลย ทำงานการค้าขายก็ขอให้ผ่านนะคะเนาะ สำหรับความเชื่อส่วนบุคคลก็คือแบบ ไปทาง ปู่บูชาองค์ปู่ว่าจะเป็นปู่พญานาคแล้วก็พระนะคะมื้อนี้ก็จะมี <coughs> อาจารย์หลายอาจารย์ นะคะ หลายอาจารย์ที่จะมานะคะบ่ว่าจะเป็น ทั้งศิษย์หลวงปู่แสงแล้วก็ ศิษย์หลวงปู่นะคะ ก็จะมีพระอาจารย์เอกแล้วก็ พระอาทิตย์แล้วก็ ครูบาเอแล้วก็อยู่ที่วัดนะคะท่านผู้ชมอยู่ที่วัดอีกประมาณพระ7รูปนะคะ7รูปตอนนี้กำลังเตรียมของงานจะเป็นวันที่27นะคะเนาะ ก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังวันนี้เดี๋ยวสกาวจะมีตัวเลขแนวทางมาบอก FC นะคะท่านผู้ชม แนวทางของพ่อเดชนะคะไปย่ำในเพิ่นกับบ่ว่างจักเที่ยนะคะท่านผู้ชม FC ก็คือสายงานไปแล้วก็ปรากฏว่าบ่พอจักเที่ยมื้อนี้ก็เลย มา บอกข่าวเลขพ่อเดชให้ FC ฟังนะคะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามว่าจะเป็นช่องสายฟ้าช่องเดือนสกาวเนาะค่ะเนาะตอนนี้ก็จะประมาณช่วงบ่ายๆนะคะก็จะมีการจับ เตรียมของเตรียมหยังหลายๆอย่างนะคะ เพราะว่าสิเตรียมงานรอปูมา ก่อนก็ไปรับฟังรับชมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีกครั้งหนึงแล้วก็ ผู้ใดสนใจครีมก็โทรมาหาเดือนสกาวก็ได้ว่าจะเป็นครีมแคลเซียมแล้วก็ยาตานะคะท่านผู้ชม ยาตากับบำรุงสายตาบำรุงร่างกายที่แบบผู้ใดเป็นตาผ้าตามั่วตาต้อกระจกนะคะท่านผู้ชม น้ำตาไหลบ่เศร้านะคะ490 บาทแล้วก็ แคลเซียมนุ่งกระดูกก็จะเป็นเก้าปวดกระดูกปวดรักษาอย่างใดบ่เศร้านะคะ550 บาทแล้วก็ครีมฝ้าแก้ฝ้ากระจุดด่างดำลบรอยหมองคล้ำนะคะ ชุดก็จะเป็น 1,300 บาทนะคะ ก็เอาสามารถเอาไป ฝาก FC อุดหนุนกันแล้วกันนะคะเนาะมาในนามหวยพ่อเดชนะคะงวดก่อนเพิ่นให้73ตรงๆก็ถือว่าเพิ่นก็เด็ดอยู่คือกันงวดที่แล้วเพิ่นก็ให้วิ่ง7กับเข้า7ก็จับคู่ให้73สำหรับเลขวิ่งเพิ่นโดดเด่นอีหลีครับท่านผู้ชมเป็นอีกท่านหนึ่งที่อยากจับตาก็คือตัวเลขเพิ่น พลาดไปได้อีกคือกัน แต่ว่า FC ก็รอให้เดือนสกาวสรุปให้ เดี๋ยวเดือนสกาวก็สิสรุปให้อยู่ช่วงนี้ก็ยากหลายนะคะสิพยายาม นำตัวเลขมานำเสนอมื้อก็สิ นำเสนอตัวเลขแนวทางเด็ดๆขันปูเพิ่นให้ตัวใดมาเดือนสกาวก็สิเอามาเล่าให้ฟังนะคะเนาะพรุ่งนี้นะคะ ว่าแต่ปู่อาจารย์เพิ่นให้เลขมากก็สิเอามาลง อาจสิลงเป็นคลิปแน่ มันอาจสิติดลิขสิทธิ์แน่ก็สิเอามาบอกว่าการ มาบูชาแล้วมาทำแล้วเพิ่นให้เลขตัวใดเพิ่นมาตัวใดเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิได้คอยเที่ยวออกมาเล่าให้ FC ฟังเอามาเบิ่งแนวทางพ่อเดชค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เพิ่นให้อันบน ให้บน3คู่แล้วก็ล่าง3คู่นะคะท่านผู้ชมล่าง3คู่บน3คู่เพิ่นก็ ตัววิ่งตัวเดียวบน1ตัวแล้วก็วิ่งล่างอีก1ตัว จับคู่ตัวเน้นๆให้ก็คือ เพิ่นวงกลมล่างให้ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ จับคู่ข้างบนให้3คู่แล้วก็ ตัวเลขเอ็ด มันก็ให้ อีกตัวหนึงมานั่นก็เป็นบนเป็นอีกแนวทางเนาะเอาเดี๋ยวขั้นเดสกายจะพามาเบิ่งตัวเลข เดี๋ยวพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ชม FC แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ พ่อเดชงวดวันที่1 เมษายน 2566 นะคะ วิ่งบน 9 นะคะ จับคู่ให้เป็นที่ 90 95 97 นะคะล่างก็วิ่ง 4 40 45 48 นะคะเอาแคปหน้าจอว่าจะเป็นซ่องซ้ายฟ้าผ้ารวย นะคะเนาะ ตามนี้เนาะค่ะเนาะ วงกลมไปข้างล่าง 48 ข้างบน 95 นะฮะ ท่านผู้ชม โอเคนะฮะบรรยากาศนะฮะเอาเบิ่ง ตัวเลขเห็นไปแล้วเนาะ ที่จะสกาวสิพาไปเบิ่ง การจัดเตรียมงาน ใครเข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอันนี้ก็ที่เป็น งานเตรียมไว้นะคะเนาะเตรียมไว้ก็สิ ใส่นั่นไว้นะคะเนาะ นี่นะคะ เตรียมจัดโต๊ะ ไว้ หลากหลายนี่นะคะเมื่อกี้ก็นำท้ายถ้ำอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชม นะฮะ อันนี้ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่นะคะท่านผู้ชมไอ้เป็นใบสี ใบสีนี่ก็ เป็นใบตองเบิดทั้งเบิดเด้อค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวสิให้สายฟ้าเอาน้ำมาพ่มมาอีกอยู่ เพราะว่านะคะงามแห้งราคาจากบาท FC เสียดีถามมานะคะเนาะ ก็อยู่ที่ประมาณอยู่ 2,999 บาทนะคะท่านผู้ชม กะผู้ใดอยากกันทับใบสีกะติดต่อเดือนสกาวก็ได้เด้อค่ะเด้อ ใบสีนี่เพิ่นเฮ็ดเองกับมือนะคะท่านผู้ชม ติดต่อมาทางเดือนสกาวก็ได้ค่ะอยากทำใบสี มีอยู่นะคะ มีพระพร้อม เบิ่งค่ะท่านผู้ชม พระวัดไสบุต้องทำไสฟ้า นี่ไหม หลวงพ่อโสธร ของแท้วะ องค์ทองบ่ องค์หยัง หลวงพ่อโสธรนะคะ เนาะ พระแล้วก็นาคปก พอดีเลยนะฮะเนาะ กำลังจะเสร็จอาสนะนะฮะ เตรียมงาน ก็เชี่ยวขึ้นไป เตรียมไว้นะคะเนาะ อันนี้ก็จะมาจัดดอกไม้ตอนแรกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไอ องค์ปูนะคะ ปูเอด มุจลินนะคะ ฟังคุณก็จะเป็นองค์ปูศรีสุโธนะคะ ตะกี้ก็มีองค์ปูศรีสุโธมาให้อันเดียวก็คือปูลั่นโพพันเดน มาเปิดให้นะคะเนาะ เอา มาเบิ่งแนวทางอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม แนวทางตัวเลขของพ่อเดชนะฮะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะแนวทางของพ่อเดชเนาะ FC ก็แคปหน้าจอไปเลยได้อีกครั้งหนึ่ง หวยพ่อเดชวิ่ง9นะคะ วิ่งบน9 90 95 97วิ่งล่าง4 40 45 48เอาสำหรับคลิปนี้เดือนสกาวกับส่องสายฟ้าพารวย ก็จะขอตัวลาไปก่อนให้ทั้งบ้านโชคดีร่ำรวยถึงหวยไม่น้ำกันเดี๋ยว เดือนสกาวสิมาสรุปตัวเลขให้ฟังอีกที่เนาะกับสายฟ้าพารวย สวัสดีค่ะ